ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมผมขอเวลาพูดถึงผู้สนับสนุนกันสักหน่อยครับผมนะครับ
แล้วก็นี่คืออาชีพผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนที่ยังอยู่แล้วก็กลับมาติดตามผมนะขอบคุณมากครับผม
แล้วก็สำหรับคนที่สนใจครับผมสมัครสมาชิกครับผมนะฮะก็กดได้ที่ปุ่มว่าครับปุ่มติดตามครับผมนะฮะเริ่มต้นจาก15 บาทต่อเดือนก็จะมีป้ายกับผู้สนับสนุนกับรูปอีโมที่ผมวาดเองครับผมนะฮะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ผมขอเวลาอีกสักนิดนึงครับผมก็คือถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ขึ้นมาแล้วรู้สึก ชอบหรืออยากติดตามก็สามารถจะกดติดตามได้ครับผมนะฮะอ่ะ ก็ชอบก็กดไลค์นะฮะถ้าเกิดชอบมากๆอยากดูผลงานผมต่อก็กดติดตามได้ครับผมเผื่อจะได้ดูผลงานผมเพิ่มเติมนะครับโอเคนะแล้วก็ขอบคุณแอนิเมชันเนี่ยจากช่อง JTH ด้วยครับผมนะฮะอ่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องเขาด้วยละกันนะฮะก็ตอนนี้ก็มารับชมคลิปผมกันจริงๆสักทีนะครับไปเลย โยโลสวัสดีครับ พบกับรายการ Tham TV นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรผมจะคลิปผมนะฮะ พาชม Minecraft เวอร์ชัน1.7.0.16 Beta หรือ Minecraft เวอร์ชัน1.7.0 Build ที่ 3ครับผมนะฮะจะไม่ผิด เอ้ย build ที่3 build ที่ 4 แหละครับผมนะฮะโอเคเนาะซึ่งทีนี้ ผมจะไปเช็คในส่วนของตัว patch note กันสักหน่อยมีอะไรใหม่ผู้ชมครับhow to play what new ครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะโอเคเวอร์ชันนี้ patch note นะฮะอ่ะ โดย patch note ก็เขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่ 1.7.0.6 Beta เราได้ทำการแก้บั๊กที่สำคัญสำคัญในอัปเดตนี้ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการอ่านเต็มๆไปอ่านได้ที่ akms/minecraft beta และถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเปิดหาบั๊กมีบั๊กอะไรบ้างแล้วก็ไปหาที่ bugs.mojang.com นะฮะ แล้วก็มีไฮไลท์บางส่วนจะให้ดูใน beta นี้ครับผมนะครับ อ่ะโอเคเนาะก็จะมีสองตัว ไอเนี่ย Aquifer Fill Lava now can place on underground during world generate อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันอะไรแต่อยู่ experiment ครับผมนะครับ อ่ะ อันที่สองก็คือม็อบตอนนี้สามารถจะหาทางเดินข้ามตัว point dripstone ได้ครับผมนะครับ อ่ะแล้วก็ต่อมาอันนี้ก็เป็นส่งตัว glow squid ตอนนี้ก็คือจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือ fence และ wall ผมจะไม่ไปบล็อกไปเชื่อมกับบล็อก powder snow ครับผมนะฮะ อ่ะแล้วก็ท้ายคือ wither ครับผมจะไม่ได้โดน freeze damage ของตัว powder snow แล้วผมนะครับ Wither สามารถเอาชนะ powder snow ได้ครับผม แล้วเขาเขียนว่าโปรดจำเอาไว้ด้วยว่าโลกที่เปิดใน beta build นี้จะเปิดใน build ที่แล้วไม่ได้ พวกเราแนะนำให้คุณคอยสำรวจโลกก่อนที่จะเปิดใน beta ด้วย ผู้เล่นใน beta สามารถเล่นด้วยกันได้เฉพาะเล่นที่อยู่ใน beta build เดียวกันเท่านั้นจะไม่และสามารถใช้งาน realm ได้ในขณะที่อยู่ใน beta ผู้เล่น Android สามารถเข้าร่วม beta ได้ที่หน้า Google Play Store ในขณะที่ Xbox One กับ Windows 10 สามารถเข้าร่วม beta ได้ที่แอป Xbox Insider Hub ซึ่งผมก็เคยสอนทั้ง 2 วิธีนี้ไปแล้วผมนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ อ่ะ โอเคเนาะ ทีนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปดูในส่วนของตัวเกมผมขอไปเช็คในส่วนของตัว Marketplace สักหน่อยว่าสัปดาห์นี้เขามีอะไรมาขายบ้างครับผม โอเคแล้วครับผมรู้สึกว่าตอนนี้มันมี DLC ตัวใหม่ที่ในช่องโมแกะช่อง IGN เขาลงด้วยครับผมก็คือ DLC How to Train Your Dragon ครับผมนะใครจำได้บ้างครับผมมีการฝึกมังกรครับผมนะฮะเป็น การ์ตูนของ DreamWorks ค่อนข้างดังอยู่ครับผมนะฮะ โอเคแล้วก็จะมีพวกของใหม่ต่างๆครับผมนี่ Elephant Farming รู้สึกว่าจะมีแล้วปะ Camping อะไรเงี้ยนะฮะ Skin Pack โอเคนะทีนี้ เรามาดูของในส่วน new ดีกว่ามีอะไรบ้างครับผม โอเคนี่ก็เป็นของในส่วน new ครับผมนะครับนี่ก็เผื่อใครสนใจก็ มาแวะดูได้ครับผมนะครับนี่ต่อมาพวก skin pack ครับผม skin pack รู้สึกว่าตอนนี้จะมีทั้งหมด16อันที่เข้ามาในสัปดาห์นี้ครับผมนะฮะบอกเลยเข้ามาเยอะอยู่ นี่นะฮะก็เผื่อใครสนใจก็มาเช็คดูได้ครับผมนี่นะฮะ โอเคเนาะทีนี้ อันนี้มีของ trending จะเป็นเหมือนของที่มาแรงในช่วงนี้ครับผมนะครับก็มีอะไรเนี่ยครับผม อะไร mutant mob น่าสนใจประกอบม็อบเหรอ เอามารวมร่างอะไรอย่างงี้ปะ ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่น่าสนใจอยู่ครับผม มังกรเออโอเคทีนี้ไปดูในสองตัว Education สักหน่อย Education จะมีของใหม่นะครับที่ชื่อว่า Farmcraft นะฮะใช้ชีวิตเป็นชาวนาซึ่งน่าสนใจมากครับผม แบบฟรีดีๆอย่างนี้นี่น่าสนใจคุณผู้ชมครับผมจัดไปก่อนแล้วกันนะฮะPurchase not take too long โอเคเรียบร้อยครับผมนะครับอันนี้ก็ขึ้นซื้อเนาะทีนี้อยากรู้ซิว่ามีอะไรอีกบ้างไหมครับผมนะฮะรู้สึกว่า ของที่มาใหม่ก็จะมีแค่ในส่วนของตัวไอ้ farmhouse อันนี้อันเดียวที่มาใหม่ครับผมในสัปดาห์นี้นะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้ที่เหลือก็ลองมาเช็คดูแล้วกันเผื่อมีอะไรสนใจครับผม ทีนี้ผมขอไปเช็คตัวโปรไฟล์หน่อยว่ามีของอะไรแต่งใหม่หรือเปล่าครับผมนะครับรู้สึกว่าของแต่งผมจะไม่โหลดนะฮะ ให้มั่นใจว่าอินเทอร์เน็ตเป็นที่อะไรครับผมนะฮะเดี๋ยวดู edit character หน่อยละกันครับผมนะครับโอเคดูท่าทาง emote หน่อยมี emote ใหม่ไหมนะครับ โอเครอมันโหลด emote ครับผม จะมี emote ใหม่ครับผมจาก How to Train Your Dragon นะผมนะครับ นี่อันนี้เป็นท่าอะไรเนี่ยท่าเดินอะไรสักอย่างครับผมเนี่ย Dance Like a Toothless เต้นเหมือนตัว Toothless นะฮะตัวมังกรมีฟันนะฮะ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็น Calling Dragon เรียกท่าเรียกมังกรนะผม แล้วก็อันนี้เป็นท่าอะไรครับผม ท่าทำท่าเหมือนมังกรครับผมนะครับมาจาก How to Train Your Dragon emote ใหม่ที่มาในตอนนี้ครับผมนะครับนี่โอเคเนาะ นี่ดูผ้าคลุมหน่อยละกันผ้าคลุมกูจะคลุมอะไรใหม่หรือเปล่าผ้าคลุมใหม่ก็ยังไม่มีมีแค่แพนเค้กกับ โฟลเดอร์อันเดิมครับผมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนเนาะให้ส่งตัวผ้าคลุมครับผมนะฮะโอเคคืออยากรู้ว่าตัวพวกนี้มีอะไรใหม่อีกไหมนะฮะ อาจจะลองไป เขารู้ว่าเหมือนจะมีของใหม่แต่ไม่มั่นใจเข้าไปเช็คไม่ได้เสียดายครับผมโอเคเนาะ ทีนี้มาดูของตัว world ครับผมนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราทำการ create new world เนี่ยครับผม แล้วก็ทำการ เปิดตัวไปที่ experiment เนี่ยมันจะมีขึ้นเตือนว่า try out feature that under development you can turn off feature after creation after creation ก็คือคุณจะไม่สามารถหากคุณเปิดฟีเจอร์พวกนี้คุณจะไม่สามารถที่จะปิด ฟีเจอร์นี้ได้อีกครับผมนะคือเปิดแล้วเปิดเลยนะคุณสร้างโลกแบบนี้ไว้ครับผมนะฮะก็จะมีข้อความนี้ขึ้นเตือนขึ้นมาในอัปเดตนี้ครับผมนะครับอ่ะโอเคเนาะ ทีนี้นะครับเราจะไปเช็คตัว friend สักหน่อย friend อันนี้ก็มีคนเปิดเซิร์ฟอยู่ครับผมนะครับแต่ว่าเป็นของเวอร์ชัน1.6 อยู่คือยังเข้าไม่ได้ตอนนี้ครับผมนะครับแล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์หลัก ขึ้นมาเหมือนกันครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะแต่ว่าไอ้พวกเซิร์ฟเวอร์หลักตัวเนี้ยเราเข้าไม่ได้ครับผมนะครับปุ๊บเดี๋ยวลองให้ดู The Hive เนี่ยครับผม นี่นะฮะก็จะขึ้นว่าคุณ connect ครับผมคือเอาเข้าไม่ได้ครับผมนะครับนี่นะฮะโอเคเนาะ ทีนี้ผมจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หนึ่งผู้ชมครับคือเซิร์ฟนี้ครับผมนะเป็นเซิร์ฟที่พวกผมกำลังทำขึ้นมาเป็นเซิร์ฟผมเองนี่แหละครับผมนะฮะ โดยเซิร์ฟเนี้ย มัน beta เนี่ยสามารถเข้าได้นะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟที่ของผมนะฮะ Welcome to MC Time โฆษณาหนึ่งนะฮะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง beta อยู่ครับผม ก็คือทดสอบไปก่อนตอนนี้ก็คือพามาอวดนั่นแหละครับผมนะครับว่าเนี่ยผมมีเซิร์ฟอยู่นะฮะอ่ะโอเคสนใจ ยังไงเดี๋ยวจะเปิดตัวเป็นทางการอีกแก้อีกทีหนึ่งละกันครับผมนะฮะโอเคเนาะ ออกก่อนละกันจังหวะนี้ครับผม โอเคทีนี้ผมจะลองสร้างโลกใหม่แล้วก็ไปเตรียมโลกใหม่ดูครับผมเดี๋ยวผมจะกลับมาผู้ชมครับ แล้วก็ทีนี้อีกนิดนึงครับผมในการสร้างโลก experiment เนี่ยถ้าเกิดเราทำการเปิดเนี่ยปุ๊บเนี่ยครับผมมันจะคือข้อความเปลี่ยนไปก็คือถ้าคุณเปิด experimental gameplay ข้อความก็คือมันเขียนว่าระวังด้วยนะครับ คุณกำลังเปิดฟีเจอร์ที่กำลังอยู่ในการระหว่างพัฒนาโลกคุณอาจจะ crash หรือไม่งั้นก็อาจจะพังได้ครับผมหรือไม่งั้นก็จะไม่สามารถที่จะใช้งานในอัปเดตในอนาคตได้ครับผมนะครับก็นี่เขาก็เป็นข้อความเตือนนะฮะ ตัวนี้คือเป็นการ active experiment ครับผมก็คือเราจะสร้างโลก experiment นะฮะเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะผมไป โอเคนะที่ผมอยู่ใน game mode survival ด้วยนะฮะลืมเปลี่ยน game mode ครับผมนะฮะให้ตายเถอะครับผมยังไงเดี๋ยวผม เปลี่ยน game mode สักครู่เดี๋ยวผมกลับมาผู้ชมครับ โอเคทีนี้ผมก็เปลี่ยน game mode ผมเป็นครีเอทีฟแล้วนะที่ผมจะมาลองฟีเจอร์กันหน่อยครับผมอย่างเช่นเขาบอกว่า กำแพงหรือ fence เนี่ยจะไม่เชื่อมต่อกับ Powdered Snow ที่ผมจะมาลองดูว่ามันได้หรือเปล่าผมนะครับนี่นะฮะอ่ะ โอเคเนาะปึ๊บ ปึ๊บนี่รู้สึกกำแพงก็จะไม่เชื่อมกับบล็อกนี้แล้วเพราะเป็น wall เองก็จะไม่เชื่อมเหมือนกันครับผมนะฮะอ่ะ ก็เป็นการปรับเรียงที่เขาบอกจริงๆครับผมนี่นะฮะโอเคเนาะ ทีนี้จะมาลองฟีเจอร์อะไรกันอีกดีผู้ชมครับอ่ะผมจะมาลองฟีเจอร์อีกอันนึงครับผมนะฮะก็คือเขาบอกว่า ตอนนี้ Axolotl ครับผมมันจะไม่ตีศัตรูที่ล่องหนครับผมจะมาลองดูอันใน changelog ที่เจอมาครับผมนะผมจะมาลองดูแล้วกันนะฮะอย่างเช่นผมจะ spawn ตัว Drowned ครับผมนะฮะอ่ะ D นี่ครับผม Drowned นะจ๊ะ แล้วก็เอาเป็นน้ำยา Invisible มาด้วยครับผมเพื่อการทดสอบครั้งนี้นะครับ Invis นี่ครับผม นี่นะฮะซึ่งผมจะมาลองดูครับผม ปึ๊บผมปล่อย Drowned ลงไปเนี่ยเอา สอดลงไปนะครับผม สอดก็จะไปกระทืบไอ้พวกนี้ใช่ไหมครับผมนี่นะฮะนี่นะครับ นี่ถ้าเกิดผมให้ยาล่องหนครับผม กับเจ้าเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนี้มันตีอยู่ครับผม รู้สึกว่านี่ยังโดนตีอยู่นะฮะเหมือนว่ามันยังล่องหนอยู่เพราะว่าเรากำลังตีมันอยู่ครับผมนะครับ นี่เดี๋ยวจะลองเซตตัวใหม่ครับผมนะครับแล้วก็ให้ยาล่องหนครับผม นี่นะครับทีนี้ เอาเซตตัวใหม่มันจะเฮ้ย มันก็ยังดูอสดกระทืบอยู่เนี่ยในฉลอกมันเขียนว่าอสดจะไม่เห็นตัวตัวดาวได้ที่ล่องหนครับผมจะลอง ต้องให้มันล่องหนก่อนป่ะถึงจะค่อยเสกเดี๋ยวลองดูครับ ปึ๊บนี่นะครับทีนี้ผมลองเสกตัวนี้ครับผมปึ๊บ นี่ครับผม รู้สึก Axolotl ก็ยังเห็นอยู่ดีครับผมนะครับบางทางที่ปกติมันไม่น่าเห็นในฉลอกผมไม่เห็นนะฮะอันนี้เห็นเฉย Axolotl ลงไม่ไอ้โหดสัตว์นะฮะในเว็บ Invisible ก็ไม่สามารถป้องกันได้ครับผมนะฮะ Axolotl เราแข็งแกร่งนะฮะ ยังเฟี้ยวคุณผู้ชม ทีนี้ผมจะลองพวก AI หน่อยละกันเขาบอกว่า AI มันจะเดินหลบตัวนี่ใช่ไหมตัวเสาใช่ไหมไอตัวเลสโตไอตัวนี้เอาผมนะจะมาลองดูละกันนะฮะ ผมจะเอาวัวมาผู้ชมครับ ถ้าเกิดตรงเนี้ยผมมีเงี้ยแล้วผมเอาวัวออกมาผมอยากรู้ว่ามันจะทำยังไงกับตัวเสานี้ผู้ชมครับวัวจ้าวัว ทดลองเยอะๆดิพันนี้ครับผมนะทดลองเยอะครับผมนะฮะ อยู่ไหนวะวัว นะครับแล้วเราก็ให้ ฟีดนะฮะ กับตัวผมโอ้ยโทษโทษโอเคปึ๊บ นี่นะครับ นี่อันนี้มันก็หลบหลุมเนาะใช่ไหมทีนี้ผมว่าไงปึ๊บ ปึ๊บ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  เนี่ยนะฮะถ้าเกิดผมทำไง ผมตรงเนี้ย มันจะผมยังไงผู้ชมครับไม่เห็น แล้ววัวเป็นไรเนี่ย ฟึบฟึบ นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ครับผม โอ้ยมันเหมือนมันจะ นี่ครับผมมันก็เหมือนจะ นี่นะครับมันก็จะเดินเลาะผ่าน เดินข้างๆตัวนี้มาจะไม่ยังไม่มาเหมือนเดินชนตัวนี้แล้วผมนะครับนี่ก็ปรับ AI เพิ่มเติมของผมนะครับอันนี้ก็มา คนผมจะให้ดูบางส่วนประมาณนี้ผู้ชมครับนี่แต่ผมลงขนอยู่มันเห็นผมด้วย เฮ้ยเมื่อกี้มันโดน damage เฉยเกิดอะไรขึ้น และดูมัน AI มันเป็นไรวะเนี่ยนะฮะ AI อัจฉริยะคุณผู้ชมโอเคเนาะ
อ้าว
ก็โอเคว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันตอนนี้ผมโดนลังยาล่องหนอยู่เนาะก็เลยไม่เห็นตัวผมก็หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ช่วงสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายวัวมันเห็นผมมาช่วยด้วย